สิรังสรรค์เมนูจากปลาหมอคางดำนำครับผม ส่วนปลาตะเพียนนี่ผมว่าสิลองเฮ็ดปลาส้ม ส่วนปลานิลนี่ไว้เฮ็ดกับข้าวครับผม กับปลาดุกตัวนี้ เดี๋ยวผมสิรังสรรค์เมนูจากหมอคางดำ รอติดตามชมนะครับ ว่าผมจะทำอะไร ก่อนอื่นขอคั่วเกล็ดก่อนครับ หลายโพดแล้วง่ายบ่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ไข่ปลาหมอคางดำ นี่แหละครับผม ไข่ของเขา หลายคนนี่บ่ทันเคยเห็น เบิ่งชัดๆ เบิ่งใกล้ๆ ครับผมนี่ ไข่หมอคางดำ ผุ่นกองเอเล่อยู่ผุ่น อันนั้นก็ไข่ เพราะมันออกแม่แพร่พันธุ์หลายจังซี่แหละครับผม ตอนนี้ปลาหมอคางดำผมก็ได้ทำการเอาไส้เอาไข่ออกเบิดแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปผมก็สิแล่เอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อครับผม นี่ ผมสิเลาะเอาเฉพาะส่วนที่เนื้อของเขา ไปจัดเมนู รอลุ้นนะครับ ผมสิจัดเมนูหยัง ตอนนี้ผมก็จัดการปลาเรียบร้อยแล้วครับ ปลาตะเพียนที่จะไปทำปลาส้มครับผมเนี่ย ห้าตัวทดสอบก่อน เหลือไว้ตัวหนึ่ง <laughs> ไว้ปิ้งกิน อันนี้ไว้ทำกับข้าวครับผม พวกปลานิล ส่วนอันนี้ปลาหมอคางดำ เดี๋ยวผมจะต้องมาแล่เอาเฉพาะส่วนเนื้อเขาอีกทีหนึ่งครับผม โอ้โห กว่าจะเสร็จครับ <laughs> ยังไม่ทำความสะอาดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอาปลาตะเพียนไปจัดการทำความสะอาดก่อนครับผม นี้ไปปิ้ง ก็ปลานิล ปลานิลหลายตัว แล้วก็มีปลาดุกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาปลาตะเพียนที่ผมสิเฮ็ดปลาส้มนะครับผม มาแช่ไว้ในน้ำซาวเข่า น้ำมาเข่ามื้อเช้านี่แหละครับผมนี่ ส่วนนี้ก็เป็นไข่ปลาตะเพียน ไข่ปลาหมอคางดำครับผม เอาไว้เฮ็ดต้มยำ อันนี้ไว้เฮ็ดกับข้าวครับผม ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมสิเลาะเอาเนื้อ เพื่อรังสรรค์เมนูจากปลาหมอคางดำ กะละมังนี่คางดำล้วนๆ ครับพี่น้อง อันนี้มีนิล ปลาดุก ตะเพียนตัวหนึ่งไว้ปิ้งกิน นั่นไข่ครับผม ไข่ปลา จะมีไข่ปลาหมอคางดำ ไข่ปลาตะเพียน ส่วนอันนี้สิเฮ็ดปลาส้ม แช่น้ำมาเข้าไว้พี่น้อง สูตรมั่ว เดี๋ยว <laughs> ลุ้นกันครับ วันนี้เป็นลักษณะใด ญาตแล่เนื้อก่อนครับ คางดำล้วนๆ นี่นะครับ ผมจะจัดเมนูมื้อนี้ นี่ครับผม ผมสิแล่เอาเนื้อแบบนี้ เนื้อก็หลายอยู่ได้พี่น้องนี่ ใช่เล่นนะครับผมนี่ ผมสิแล่เอาจนเบิดสุโตเลยครับ ผมสิเอาแบบนี้ครับผม แล้วที่มาหั่น รอชม รอติดตามครับผม เนื้อเยอะอยู่นะคางดำนี่ ทำเป็นเล่นไป ตอนนี้ผมก็ได้แล่เนื้อปลาหมอคางดำออกแล้วครับผม นี่เหลือแต่โครงครับ ส่วนที่โครงนี่ผมจะเอาไปเฮ็ดเป็นต้มน้ำซุปครับผม นี่เนื้อเขา ขั้นตอนต่อไปผมก็สิหั่นครับผม หั่นเป็นชิ้นๆ นั่นไข่ปลา นี่โครงครับผม โครงนี่ไปต้มเป็นน้ำซุปครับผม โครงปลาหมอคางดำ เดี๋ยวรอติดตามชมผมจะเฮ็ดเมนูหยังพี่น้อง นี่ครับผม ผมไปหั่นเป็นชิ้นๆ ประมาณนี้ครับ เนื้อปลาหมอคางดำ แต่เนื้อเขาบ่ค่อยแน่นปานใดครับผม หรือว่ามันตายโดนแล้วก็บ่จักนี่ครับ ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะหั่นให้เบิดส่วนอันนี้ไปต้มเป็นน้ำซุป นั้นไข่ไว้ทำเมนูอะไร รอติดตาม นี่ผมก็เลยสิต้มเป็นน้ำซุปนะครับ นี่พี่น้องนี่ ส่วนในนี้เนื้อปลาส่วนหนึ่งผมก็แช่ตู้เย็นส่วนอันนั้นนะ สิเฮ็ดปลาส้มแช่น้ำซาวเข่าไว้แล้ว นี่สิปิ้งกินครับผมนี่สองตัวนี้ปลาดุกกับปลา นี่น้ำซุป ลงบ่ทันเบิด นี่ ปลามาลวกก่อน เนื้อปลาหมอคางดำโดนน้ำร้อนลวกโอ้ เนื้อแข็งดีอยู่เด้ล่ะครับผมได้อยู่ได้การอยู่ครับผมนี่ หลังจากลวกเรียบร้อยแล้วครับผม กำลังย่างครับผมมื้อนี้สิย่างให้แม่บ้านเด้นี่ <laughs> นี่ย่างให้แม่บ้านโดยเฉพาะเด้นี่ครับผมนี่ ให้คนพิเศษเด้นี่ เป็นบ่อปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตำกระเทียมพี่น้องตำกระเทียม ตำกระเทียมเฮ็ดส้มปลาล่ะจักสิเป็นส้มปลาบ่บุอันนี้ก็ย่างปลาอยู่ มันสุก นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่น้ำไว้แล้วนี่ ไปใส่ <laughs> สูตรมั่ว ตอนนี้ปลาส้มผมก็ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วเด้อครับผม ลืมถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งครับผมใส่กระเทียม ข้าวเหนียวพริก บ่แม่นผงชูรสครับผมนี่เกลือ เดี๋ยวรอลุ้นมันสิเป็นปลาส้มให้ผมบ่ครับผมใส่กระปุกไว้จัก 2-3 มื้อเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน